สับเขียดเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เตรียมผักเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับผม เครื่องแกงโขลกเองครับ พริกหอมแดงหอมขาวข่าตะไคร้นะครับ ขมิ้นนะครับกะปินะครับ นี่ก็จะเป็นผักที่จะใส่แกงแคนะครับคั่วแคนะครับ คั่วแคแกงแคนะเหมือนกันนะครับผมแกงแคน้ำจะเยอะกว่าคั่วแคนะครับคั่วแคน้ำจะน้อยครับ มะระขี้นกนะครับข่าอ่อนลูกโดดนะครับผักเผ็ดนะครับ ผักเผ็ดนะครับอร่อยเด้าลิ้นดีมากผักเผ็ดนะครับใบมะกรูดนะครับ ใบชะพลูนะครับแล้วก็ผักชะอมนะครับ มะเขือนะครับแล้วก็มีถั่วปีนะครับถั่วปีนี่ถั่วเมืองเมืองนะครับมะเขือแล้วก็จะมีมะเขือแจ้นะครับ มะเขือแจ้ก็ทำให้เด้าลิ้นดีครับผม มะเขือเหลืองนะครับมะเขือพวงนะครับและนี่เด็ดสุดครับผม เห็ดลมครับ เห็ดขอนเห็ดกระด้างนะครับและแต่ที่เลือกมือเหมือนกันครับผม เห็ดบดนะครับไปทำกับข้าวกันครับ ใส่น้ำมันผัดเครื่องครับ ผัดเครื่องให้หอมๆครับผม ผัดเครื่องหอมๆเลยครับ เครื่องหอมนะครับใส่เขียดลงไปคั่วเลยครับผม คั่วเขียดให้สุกให้หอมครับ เราจะทำคั่วแคนะครับเราไม่ต้องใส่น้ำเยอะครับ น้ำพอคลุกคลิกนะครับเดี๋ยวน้ำผักออกอีกนะครับ ถ้าไม่พอเราค่อยเติมทีหลังเอาครับผม ปรุงรสครับเกลือรสดีนะครับหรือคนอก็ได้นะครับ ชูรสก็อย่าได้ขาดนะครับ งั้นไม่อร่อยนะครับผม ชูรสลงไปครับ หอมมาแล้วครับผม เดี๋ยวใส่ผักที่สุกยากก่อนนะครับมะเขือนะครับ กับถั่วนะครับ มะเขือถั่ว ลงไปก่อนเลยครับ รสชาติเนี่ยเดี๋ยวค่อยชิมอีกทีนึงนะครับขาดเหลืออะไรค่อยปรุงก็เพิ่มได้นะครับผม ทำกับข้าวนะครับทำตามที่เราชอบนะครับ รสชาติครับ เกือบลืมตัวนี้ไปนะครับเหนียวครับผมใส่ไปเลยครับ เห็ดลมครับหรือเห็ดบดนะครับ เห็ดกระด้างนะครับแต่ละที่นะครับ หน้าตาก็สีสันก็ประมาณนี้นะครับกับข้าวบ้านๆครับ เสียงสุดยอดครับ กลิ่นก็มา หอมมาก ขอบอก กับข้าวบ้านๆครับ เมนูบ้านๆครับ อร่อยครับผม ทำเองด้วยยิ่งอร่อยครับ ถ้าวัตถุดิบด้วยนะครับ หาเองยิ่งอร่อยเข้าไปอีกครับผม เราจะเอาแห้งๆแบบนี้แหละครับ แล้วพวกนี้สุกเดี๋ยวเราจะใส่ผักเพิ่ม ผักจะเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขียดมันเขียมครับผม อันนี้หายากครับ กินผักด้วยอะไรด้วยนะครับ มะเขืออีกอย่างหนึ่งครับ ใส่สีเหลืองเนี่ยจะได้สวย แล้วก็มะเขือพวงครับ ใส่ลูกโดดลงไปครับ ลูกโดดข่าอ่อนนะครับ มะระขี้นกครับ ใบมะกรูดนะครับ ผักเผ็ดลงไปเลยครับผม ผักแคลงไปนี่หอมเลยนะครับ กับใบมะกรูดครับผม ท้ายครับ ผักชะอมครับ ลงไปเลยครับผม ตัวสุดท้าย แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ปิดไฟปิดแก๊สปิดอะไรได้แล้วครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ คั่วแคเขียดนะครับ น้ำจะแห้งนะครับ คำว่าคั่วน้ำแห้งครับ คั่วแคน้ำแห้ง แกงแคน้ำเยอะนะครับ อร่อยนะครับ เมนูนี้นะครับ บอกเลยอร่อยมากๆครับผม ก็เชิญทานข้าวด้วยกันนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ